เป็นตัวแทนมานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนก็มารับตำแหน่งตั้งแต่ช่วงตุลานะครับ แต่ว่าทุกท่านก็คงได้ยินในเรื่องหมอพร้อมมาพอสมควรนะฮะ ก็เป็นทั้ง แอปพลิเคชันต่างๆที่หลายท่านเนี่ยก็พอได้ พอได้ยินชื่อเมื่อก่อนเราก็ได้ยินหมอพร้อมพร้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ แต่ช่วงหลังเนี่ยก็มีการพัฒนาต่างๆที่ดีขึ้นทำให้เราได้รับความสะดวกนะฮะในการที่จะ access เข้าไปในระบบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังเนี่ยในการที่เรา เอ่อ เดินทางนะฮะต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเกิดปัญหาผมยกตัวอย่างเช่น บางท่านเนี่ยไปไปไปต่างประเทศอยู่ต่างประเทศนะไม่อยู่เมืองไทย แล้วบังเอิญว่าสายการบินเนี่ยเขาจะขอดูที่ว่าฉีดวัคซีนครบหรือเปล่า เคยมีไอเอมิเรตนะเขาขอดู เฮ้ยเราก็ทำไงนึกถึงหมอพร้อมเคาะเข้าไปพอดีมีอินเทอร์เน็ตเชื่อมเราก็เห็นเลยเราเรามีประวัติของวัคซีนครบ เราก็โล่งอกเลยสบายใจเพราะมีระบบที่รับรองชัดเจนว่าโอเคเราได้ certificate ในการฉีดวัคซีน อย่างนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เกิดประโยชน์ชัดเจนนะฮะที่เราได้ได้ได้รับทราบ ในเรื่องระบบสุขภาพทั่วไปเนี่ย การติดต่อด้านสุขภาพเนี่ยเรามีการเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลนะฮะใน ซึ่งประวัติต่างๆที่ที่จำเป็นก็จะปรากฏอยู่ตรงนั้นพอสมควรนะครับ แล้วก็ อันหนึ่งที่ผมเรียนว่าเป็นสิ่งสำคัญคือเรื่องของความลับหรือว่าเรื่องของ ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยทางหมอพร้อมนี่ก็มีระบบในการที่ดำเนินการเรื่องนี้ได้ได้อย่างเรียบร้อยดีพอสมควรนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เล็งเห็นว่า เนื่องจากหมอพร้อมเนี่ยมีประชาชนคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ ก็ คือผมคะเนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนเนี่ยนะ ก็น่าจะเกิดประโยชน์ในการที่จะทำให้ประชาชนนี่ได้เข้าถึงระบบสุขภาพ ในส่วนที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นระบบส่งเสริมป้องกันนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็ ก็จะต้องเชื่อมโยงเกี่ยวกับ ฐานข้อมูลของกระทรวงต่อไปนะครับ ก็ก็เป็นแนวทางในการพัฒนาคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ